ลีน่าจังทนไม่ไหวรีบออกมาขอร้องเวียหลังลือจะฟ้อง หลังโลกโซเชียลต่างพากันแชร์คลิปใน ติ๊กต็อก ที่ลีน่าจังออกมาพูดถึงการเลิกรากันของเวียร์ ศุกลวัฒน์คณารศและอดีตคนรักอย่างดุเดือดในทำนองว่าดีแล้วที่ทั้งคู่เลิกกันซึ่งคลิปดังกล่าวมีคนเข้าชมทะลุล้านวิวและมีการแชร์ออกไปเป็นจำนวนมาก โดยชาวเน็ตรายนี้มีการคอมเมนต์ใต้คลิปพร้อมกล่าวอ้างว่าได้ยินว่าเขาจะฟ้องจริงๆฉันนอนหลับสบายเลยนะตลอดเวลาที่ผ่านมายอมทุกอย่างไม่เคยตอบโต้สักครั้งว่าแล้วครั้งนี้เฮียไม่ยอมแน่เพราะพาดพิงไปถึงภรรยาตัวเองเวียร์ ศุกลวัฒน์เวียร์วิกกี้ หลังจากนั้นคอมเมนต์ดังกล่าวก็มีหลายคนเข้าไปคอนเฟิร์มว่ามีการฟ้องจริงตอนนี้กำลังรวบรวมหลักฐานอยู่ซึ่งจะจริงหรือไม่อย่างไรคงต้องรอฟังจากปากเจ้าตัวอีกที ล่าสุดงานนี้ทำเอาลีน่าจังทนไม่ไหวออกมาเผยบอกว่าเวียอย่าฟ้องเลยตนพูดด้วยความเป็นจริงไม่ได้ใส่ร้ายและน่าจะใจกว้างใจกว้างเบลล่ารักเวียมากคบมาเกือบสิบปีให้เกียรติสุดๆแม้กระทั่งงานที่เขาจ้างเป็นล้านล้านเปล่ายังไม่รับเลยเพราะไม่อยากให้นักข่าวสัมภาษณ์แล้วเสียไปถึงเวียให้ใจกว้างพร้อมยังบอกอีกว่าไม่มีการใส่ร้ายหรือเจตนาทำให้เสียหายเพราะฉะนั้นอย่าฟ้องเลยสงสารหน่อยแก่แล้วงานนี้ทำโลกออนไลน์เข้ามาแสดงความเห็นเยอะมากๆ